ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟ ผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกล อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่าย ภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝัน